สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระผงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ เป็นเนื้อว่านออกปี สามหก ครับ
Okay.
และรุ่นนี้ก็มีมวลสารของหลวงปู่ทวดยุคเก่าๆนะครับ พระผงพุทธคุณจากวัดต่างๆในภาคใต้ แล้วก็มีดินกักยายักษ์และว่านมงคลอีกมากมาย และวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวดนะครับ ก็จะมีพุทธคุณแคล้วคลาดมหานิยมเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ และก็จะพามาชมความสวยงามกันแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ท่านก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ช่วยคุ้มครองปัดเป่าสิ่งไม่ดี ส่งเสริมให้ผู้ศรัทธามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และรุ่นนี้ทางวัดช้างให้ก็ได้ประกอบพิธีอัญเชิญวิญญาณของหลวงพ่อทวดเข้าสิงสถิตในพระองค์นี้แล้วนะครับ มีคุณอภินิหารคุ้มครองป้องกันนานาประการตลอดถึงคงกระพันอาวุธและเขี้ยวงา ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในใบคาถานะครับ หรือพระคาถาปลุกเสก มาชมด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ และนี่ก็เทียบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ก็มีขนาดองค์พระประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมใบคาถาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามา ท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบูชาก็แนะนำให้บูชานะครับ จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ เข้าไปก่อนให้หลวงพ่อทวดคุ้มครองครับ